สติก็จะทำหน้าที่ระลึก ตอนนี้ก็อยากจะได้ความกระจ่างความเข้าใจ จากท่านอาจารย์ครับ
ขณะนี้มีความรู้สึกไหมคะ
เข้าใจครับ
เข้าใจก็ไม่ใช่เรา
คือสงสัยว่า
ได้เลยค่ะ
และอย่างพระโสดาบันนะครับทำไมคุณธรรมที่เจริญแล้วไม่เสื่อมไปในภพหน้าครับ
ค่ะ พระโสดาบันคือใครคะ เป็นผู้ที่รู้หรือไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ
รู้ครับแต่ยังไม่ถึงพระอรหันต์ครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นกิเลสนี้มีมากมายนะคะการที่กิเลสจะดับต้องดับตามลำดับขั้น แสดงให้เห็นว่า หนาแน่นแค่ไหนแล้วก็มากมายไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ทั้งโลภะโทสะโมหะริษยามานะอะไรสารพัดอย่างหลายระดับด้วย และการดับด้วยปัญญาหมายความว่าตัวธรรมะซึ่งไม่ใช่ของใครและไม่ใช่ใครด้วย เป็นธรรมะแต่ละอย่าง
ฉันเคยเข้าใจตลอดเวลาว่าจิตเนี่ยคือของเราคือที่เราจะสามารถจะกล่อมเกลาขัดเกลาให้เป็นจิตที่ดีแล้วก็จิตที่ใสได้แต่จริงๆก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าถ้ากล่าวอย่างนี้นะคะกล่าวว่าจิตของเราเพราะไม่รู้ว่าจิตคืออะไร ถ้ารู้ว่าจิตคืออะไรเนี่ยไม่มีทางที่จะกล่าวว่าจิตของเราเลย สภาพรู้เกิดขึ้นรู้แล้วก็ดับไปเห็นแล้วก็ดับไม่ใช่ได้ยิน ได้ยินเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่คิดนึกของเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนไม่มีเลย เพราะฉะนั้นถ้ารู้จักธรรมะนะคะก็จะรู้ว่าไม่มีเราแต่ถ้ายังไม่รู้จักธรรมะก็ถือธรรมะนั้นว่าเป็นเรายึดถืออย่างมั่นคงเอาธรรมะแต่ละลักษณะนั่นแหละมาเป็นเรา
และการที่เราเกิดมาไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรเงี้ยนะคะ สืบเนื่องมาจากอะไรล่ะคะที่มาเป็น
ค่ะ มีเหตุที่จะให้เป็นอย่างนั้น เป็นมนุษย์ดีกว่าสัตว์หรือเปล่าคะ
ก็ดีกว่านะคะ
ดีกว่าเพราะอะไร ต้องมีคำถามอีกก็สัตว์ก็เห็นก็เราก็เห็นแล้วเราจะบอกว่าเราดีกว่าสัตว์ ทำไมว่าเกิดเป็นมนุษย์ดีกว่าสัตว์
ตามเข้าใจเดิมๆนะคะคือว่าถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราสามารถจะเรียนรู้กล่อมเกลาจิตใจของเราเนี่ยให้ไปในทางที่ถูก
และทำไมบางจิตนะคะ ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ ทั้งๆที่ก็เป็นจิต ถ้าเป็นเราก็บันดาลสิคะ ได้ทุกอย่างแต่นี่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเลย มีเหตุค่ะมากมายที่จะทำให้แต่ละขณะจิตเกิดขึ้น ไม่ใช่เหตุเดียว แม้ว่าจิตจะมีอายุที่สั้นมากนะคะแต่เกิดเพราะเหตุปัจจัยหลายอย่างแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เราแน่นอนค่ะ เป็นธรรมะถ้าคิดว่าเป็นเราจะไม่เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นแม้แต่การศึกษาหรือการฟังธรรมะเนี่ยนะคะต้องเป็นผู้ที่ตรงและจริงใจ จริงใจที่จะรู้ว่าถูกคือถูก จริงคือจริง ไม่จริงก็คือไม่จริงนี่คือความเป็นผู้ตรง ถ้าไม่มีความเป็นผู้ตรงนะคะจะไม่สามารถเข้าถึงธรรมะได้เลย ต้องตรงตั้งแต่ในขั้นการฟังค่ะ ฟังทำไมคะ ฟังเพราะว่าคนอื่นเขาเข้าใจธรรมะแต่เราไม่เข้าใจจึงอยากรู้บ้าง นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ เพราะว่าเป็นเราค่ะ จะไม่มีการที่จะเข้าใจว่าไม่ใช่เรา ยิ่งเรียนยิ่งเป็นเรา เราเก่ง เรารู้มากขึ้น แต่ไม่ใช่เรียนเพราะรู้ว่าไม่มีเราเลย เป็นสภาพธรรมะซึ่งตรงเหตุกับผลต้องตรงกัน สภาพธรรมะที่ดีเป็นเหตุให้เกิดผล คือจิตประเภทที่เป็นผลของเหตุที่ดีเกิดขึ้น ถ้าสภาพจิตที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยทำให้ผลคือจิตประเภทที่เป็นผลของจิตที่ไม่ดีนั้นเกิดขึ้น
คือเราอยากเรียนธรรมะเพราะเราอยากจะเกิดความเข้าใจนะคะที่ถูกต้องถูกไหมคะ
อยากเข้าใจให้ถูกว่าไม่มีเรา แต่ถ้าอยากเข้าใจว่าเป็นเรา ก็ไม่ถูกต้องเพราะไม่มีเรา ถ้าจะเข้าใจจริงๆก็คือรู้ว่าไม่มีเราจึงจะถูก อะไรเป็นเราล่ะคะ รูปเกิดขึ้นเพราะกรรมแล้วก็ดับ ใครทำให้รูปนั้นเกิด รูปเกิดเพราะจิต ถ้าไม่มีจิต การเคลื่อนไหวการยิ้มการหัวเราะการเดินมีไม่ได้เลยโต๊ะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ไม่มีจิต เพราะฉะนั้นรูปที่เกิดเพราะจิตก็เป็นรูปที่เกิดเพราะจิต ไม่ใช่รูปที่เกิดเพราะกรรม เป็นสมุฏฐาน และเราจะอยู่ตรงไหน หาเราสิคะว่าอะไรเป็นเรา แต่ว่าธรรมะนั้นมีแน่ๆ แล้วก็เป็นธรรมะด้วย แล้วก็เป็นนามธรรม ก็เป็นนามธรรม ไม่ใช่รูปธรรม ถ้าเป็นรูปธรรม ก็เป็นรูปธรรม ไม่ใช่นามธรรม
สอบถามอาจารย์สุจินต์นะครับ มีวิธียังไงครับที่จะรักษาคุณธรรมที่เจริญขึ้นแล้วเนี่ยไม่ให้เสื่อมไปกับภพภูมิครับ และอะไรเป็นเครื่องเตือนให้เจริญคุณธรรมนั้นสืบต่อไปครับ
ค่ะ ยังมีกิเลสอยู่หรือเปล่าคะ
มีครับ
ถ้ากิเลสไม่ค่อยเบาบางลงไป คุณธรรมก็จะเจริญขึ้นได้ไหม
เจริญขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าเจริญขึ้นแล้วอะไรเป็นเครื่องรักษาครับ
กิเลสยังมีอยู่อีกหรือเปล่า
ก็มีเบาบางลงครับ
ค่ะ ก็จนกว่าจะหมดไป
แล้วเราจะระลึกได้ยังไงครับว่าคุณธรรมที่เราเจริญในชาตินี้แล้วเราจะเอาไปใช้ในชาติหน้าอย่างไรครับ
ขณะที่เป็นเราจะทำเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะว่าเป็นธรรมะหรือเปล่า
เข้าใจครับ
เข้าใจก็ไม่ใช่เรา
คือสงสัยว่าแล้วอาจารย์ใช้วิธียังไงครับ
ค่ะ ใช้วิธีกับการเข้าใจไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ถ้ามีการคิดจะใช้นั่นคือมีความเป็นเรา ทั้งโลภะโทสะโมหะริษยามานะอะไรสารพัดอย่างหลายระดับด้วย และการดับด้วยปัญญาหมายความว่าสิ่งนั้นจะไม่มีปัจจัยพืชเชื้อที่จะทำให้อกุศลประเภทนั้นเกิดอีกเลย ต้องเป็นปัญญาระดับไหน คนที่ไม่ใช่พระโสดาบันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ฟังธรรมะเลย แต่คิด ใช่ไหมคะ
ครับ
บางคนก็คิดถูก บางระดับ ก็ขอเล่าซ้ำสิ่งที่ตอนนี้กำลังเล่าบ่อยๆนะคะก็คือมีท่านผู้หนึ่งที่ท่านมีศรัทธาไปสร้างโรงเรียนที่ชนบทให้พวกกะเหรี่ยงนะคะและเมื่อโรงเรียนนั้นเสร็จแล้วคนกะเหรี่ยงก็ได้เขียนจดหมายมาขอบคุณที่ท่านผู้นั้นได้ไปสร้างโรงเรียนให้นะคะข้อความตอนหนึ่งในจดหมายฉบับนั้นก็คือว่าผมเป็นกะเหรี่ยง แล้วก็แม่สอนว่าถ้าไม่ได้ทำดีก็อย่าทำชั่ว ค่ะแค่นี้ค่ะแต่เรายังไม่ได้รู้ละเอียดเลยนะคะว่าขณะไหนชั่วระดับไหน และขณะไหนดีระดับไหนเพราะฉะนั้นทั้งหมดเป็นเรื่องของปัญญานะคะถ้าไม่มีปัญญาที่จะรู้สิ่งที่กำลังปรากฏไม่ต้องคิดถึงพระโสดาบันเลย พระโสดาบันจะไม่ใช่ผู้ไม่รู้ค่ะและถ้าสิ่งนี้กำลังปรากฏอยู่ แล้วไม่รู้แล้วจะให้ปัญญารู้อะไร ปัญญาจะเกิดเมื่อไหร่และปัญญาจะรู้อะไรในเมื่อสิ่งนี้กำลังมีจริงๆและกำลังปรากฏแต่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะมีสิ่งที่มีจริงแล้วไม่รู้กับขณะที่แม้กำลังฟังเนี่ยค่ะสิ่งนี้ก็มีจริงๆและกำลังค่อยๆเข้าใจสิ่งที่มีจริงๆในขั้นของการฟังจนกว่าจะถึงขั้นการประจักษ์แจ้งนะคะซึ่งเป็นอริยสัจธรรมเมื่อนั้นก็จะเก็บแล้วสะสมแล้วอย่างละเอียด จนกระทั่งขณะนี้นะคะถ้าจะดูสังเกต ทุกคนนั่งเหมือนกันหรือเปล่า แค่นั่งมีแขนมีขามีตัวแล้วก็นั่งด้วยแต่ก็ไม่เหมือนกันแม้พูดก็ไม่เหมือนกันแม้คิดก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็แสดงให้เห็นความวิจิตรของสภาพธรรมะซึ่งเป็นนามธรรมซึ่งเป็นจิตและเจตสิกเนี่ยนะคะ ซึ่งเกิดดับอย่างรวดเร็วและละเอียดมากเลยค่ะไม่มีใครไปยับยั้งสิ่งที่เกิดแล้วว่าให้ออกไป ไม่ให้สืบต่อไปในจิตขณะต่อๆไปก็ไม่ได้เพราะเหตุว่าเป็นปัจจัยที่สะสมที่จะต้อง เป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งให้สภาพธรรมะเกิดขึ้นเป็นไปตามการสะสม
เรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่า ระลึกตั้งแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏทางตา รวมทั้งสิ่งที่ปรากฏทางหูทางลิ้นทางจมูกทางกายนะครับแต่เราไม่ได้ระลึกเลยว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้น สติก็จะทำหน้าที่ระลึก ตอนนี้ก็อยากจะได้ความกระจ่างความเข้าใจ จากท่านอาจารย์ครับ
ขณะนี้มีความรู้สึกไหมคะ
ดีครับผม
ค่ะแล้วก็ต้องการที่จะรู้หรือเข้าใจลักษณะที่กำลังรู้สึก ว่าเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงอย่างหนึ่งก่อน และส่วนที่จะเป็นสติระดับไหนนั่นก็แล้วแต่เหตุปัจจัย เพราะเหตุว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการฟังพระธรรมตั้งแต่ในขั้นต้นจนกระทั่งถึงขั้นต่อๆไปนะคะก็เพื่อที่จะเข้าใจถูกเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆ ที่กำลังปรากฏไม่รู้ค่ะนี่คือลืมไม่ได้ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องส่งเสริมให้เราไปต้องการทำอะไรให้เกิดรู้ขึ้นนะคะนั่นผิด เพราะฉะนั้นยิ่งฟังยิ่งรู้ว่าขณะใดที่ไม่รู้เพราะขาดการฟังหรือว่ายังเข้าใจน้อยไปก็จะค่อยๆฟังด้วยความอดทนด้วยการรู้ว่าปัญญาไม่ใช่รู้อย่างอื่นนะคะแต่เห็นถูกเข้าใจถูกในสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะเกิดแล้ว ไม่ข้ามไปสักอย่างเดียว ขณะนี้มีอะไรที่ปรากฏนั่นเป็นสิ่งที่ปัญญาจะค่อยๆเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งนั้นมิฉะนั้นก็ไม่ใช่ธรรมะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อกี้นี้ทำให้ละความอยากจะรู้ไปบ้างไหมคะ
ครับก็พอดีจะขอความรู้ตรงที่ว่าละความอยากในการที่จะรู้นี่นะฮะอาจารย์ช่วยอธิบายอีกทีหนึ่งครับ
ขณะที่คิดและพูดว่าทำยังไงสติถึงจะมี รู้ไหมคะว่าขณะนั้นติดข้องต้องการสติ
ในขณะนั้น ต้องการสติแต่ตอนนั้นไม่มีสติครับ
แน่นอนค่ะเพราะขณะนั้นเป็นสภาพของอกุศลจิตที่ติดข้องต้องการไม่รู้ความจริงว่าสติจะเกิดได้เมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อมเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อนั้น ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่สติปัฏฐานจะเกิด จะทำยังไงเนี่ยไม่มีทางนะคะ ไม่มีตัวตนที่จะทำได้และก็ไม่ใช่หนทางที่จะละความไม่รู้และไม่ใช่หนทางที่จะละความอยากหรือความต้องการด้วยเพราะขณะนั้นกำลังต้องการกำลังอยากที่จะให้สติเกิด ถ้าขวนขวายหาทางผิดหรือถูกเพราะว่าไม่รู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏจริงๆจึงคิดว่ามีหนทางอื่น ที่ไม่ใช่การเข้าใจลักษณะนั้นเพิ่มขึ้น สิ่งที่เกิดแล้วเนี่ยเป็นจริงหรือไม่จริงคะ
ต้องเป็นจริงครับ
ค่ะสิ่งที่เกิดแล้วต้องเป็นจริงแน่เพราะเกิดแล้วเป็นธรรมดาหรือเปล่า
เป็นธรรมดาของเขานะ
อยากจะผิดปกติกันหรือเปล่าคะ
พอโลภะมันมากๆนะฮะก็อยากครับเท่านั้นนั่นผิดปกติแน่เลยครับ
ต้องไม่ลืมนะคะเป็นปกติ ที่จะเข้าใจธรรมะได้เนี่ยค่ะเป็นปกติ แต่อกุศลก็ทำให้ผิดปกติเสมอด้วยความเป็นเราที่ขวนขวายทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การละความไม่รู้ไม่ใช่การละความต้องการ ประโยชน์คือได้เข้าใจใช่ไหมคะ คุณอรวรรณทราบไหมคะว่าสภาพธรรมะอะไรดับ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ดับ
ค่ะนี่จากความเข้าใจว่าสิ่งใดก็ตามที่มีปัจจัยเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ต้องดับไป
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นขั้นฟัง
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละลักษณะก็ปรากฏแต่ละทาง แต่แม้กระนั้นแม้เพียงทางเดียวนะคะอย่างทางตาเนี่ยเห็นสั้นมากเลย เพราะว่ารูปที่ปรากฏทางตามีอายุแค่17ขณะจิต คุณอรวรรณสามารถที่จะทราบไหมคะว่าขณะนี้อะไรดับ
ไม่ทราบค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไปคิดไหมคะว่าสติไปรู้รูปไหน หรือว่าไปรู้นามไหนที่ดับไปแล้วในเมื่อสภาพธรรมะเกิดดับสืบต่อจนปรากฏเหมือน ลวงให้เห็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพียงแค่นี้ก็ยังไม่รู้ว่าถูกลวงโดยการเกิดดับสืบต่อของจิตอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าแล้วสติไประลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่ดับไปแล้วใช่ไหม เพราะว่าเมื่อดับแล้วก็มีสภาพธรรมะอย่างนั้นแหละเกิดอีก ให้รู้ได้โดยการสืบต่อ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ให้เราข้ามขั้นนะคะไปนั่งคิดว่าแล้วสติเนี่ยไประลึกรู้สภาพธรรมะไหนแต่แม้เพียงสภาพธรรมะกำลังปรากฏก็ยังไม่รู้ลักษณะนั้นเพียงแต่ฟังเรื่องสภาพธรรมะนั้นที่มีจริงที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เกินฐานะที่จะไปพยายามเข้าใจหรือคิดว่าและเวลาที่สติสัมปชัญญะเกิดเนี่ยจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ดับไปแล้วใช่ไหม สภาพธรรมะเกิดดับแน่นอนค่ะแต่ก็มีการเกิดสืบต่อจนปรากฏเหมือนกับว่าไม่ดับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าถ้ามีความเริ่มเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งต่างกันแต่ละลักษณะเพราะว่าทางตาลักษณะของธรรมะที่ปรากฏเนี่ยไม่ใช่เสียงคนละทางละ นะคะขณะที่คิดก็ไม่ใช่เห็นไม่ใช่ได้ยินคนละทางละเป็นสภาพธรรมะที่เกิดดับสืบต่ออย่างรวดเร็วจนไม่ปรากฏว่าในเรื่องความจริงของสภาพธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นและดับไป แต่เพราะการเกิดดับสืบต่ออย่างเร็วมากเลยนะคะลวงให้เห็นว่ายังอยู่ แล้วก็การสืบต่อที่เป็นรูปร่างสันฐานเนี่ยทำให้จำไว้มั่นคงว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะฉะนั้นก็ปิดกั้นไม่ให้เห็นการเกิดดับของสภาพธรรมะในขณะนี้ ก่อนอื่นก็คือว่าเข้าใจให้ถูกต้องนะคะว่าขณะนี้กำลังเห็นแล้วไม่รู้ เพียงฟังเรื่องเห็น และก็สติสัมปชัญญะก็ไม่ได้เริ่มที่จะเข้าใจธาตุเห็นซึ่งมีจริงๆกำลังเห็นอยู่แท้ๆจะว่าไม่จริงได้ยังไง แต่ว่าลักษณะของธาตุชนิดนี้นะคะเป็นนามธาตุ ไม่มีรูปร่างใดๆเลยทั้งสิ้นจับต้องไม่ได้แต่เกิดขึ้นแล้วทำกิจของธาตุนั้นคือเห็น เวลาที่ธาตุได้ยินเกิดขึ้นนะคะก็เกิดแล้วทำกิจได้ยินเสียงจึงปรากฏได้เพราะฉะนั้นเริ่มเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะโดยไม่ต้องไปกังวลหรือว่าไปคิดว่าขณะนั้นสติสัมปชัญญะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะใดเพราะขณะนี้กำลังเป็นอย่างนั้นแต่สติสัมปชัญญะก็ยังไม่ได้เข้าใจลักษณะนั้นก่อนเพราะฉะนั้นจะไปประจักษ์การเกิดดับก็ไม่ได้นะคะและก็การเกิดดับก็เป็นเรื่องของสภาพธรรมะแต่ว่าขณะใดที่มีความเข้าใจถูกก็จะคลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรา ประโยชน์ของการฟังนะคะให้มีสัญญาความจำที่มั่นคงขึ้นว่าธรรมะเป็นธรรมะไม่ใช่ใคร เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา ขณะฟังแท้ๆเนี่ยยังคิดเรื่องอื่นก็ได้ เกิดขึ้นมาได้ยังไง จะห้ามไม่ให้คิดได้ไหมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดแล้วจึงปรากฏนะคะให้เข้าใจความจริงว่าเป็นลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละลักษณะแต่ละอย่าง
เรียนถามอาจารย์สุจินต์นะครับ สมมติเอาไปเกิดในอบายภูมิอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เราอบรมศึกษาอย่างอาจารย์มาเนี่ยนะครับ มันจะสูญสลายไปไหมครับ
มีใครที่ไม่เคยเกิดในอบายภูมิบ้าง
กลัวว่ามันจะ
ค่ะ
กลายเป็นศูนย์ไปครับ
ค่ะ อาจจะมาแล้วจากอบายภูมิแต่ก็มีโอกาสได้ฟังพระธรรม เพราะฉะนั้นแต่ละภพแต่ละชาตินะคะก็แล้วแต่ว่ากรรมที่ทำให้ปฏิสนธิหรือเกิดขึ้นเป็นบุคคลนี้เนี่ยค่ะประมวลมาซึ่งกรรมทั้งหมดที่ได้กระทำแล้วในสังสารวัฏ จะให้ผลเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ว่าในชาตินั้นเกิดเป็นอะไร ถ้าเกิดในอบายภูมินะคะกุศลที่ทำมาแล้วที่จะไปให้เสวยสุขในนรกเนี่ยเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่โอกาส แต่ก็ประมวลมาซึ่งกรรมที่จะให้ผลที่จะทำให้ต้องมีความทุกข์ทรมานในนรกจนกว่าจะสิ้นสุดกรรมนั้นพ้นสภาพความเป็นบุคคลนั้นแต่สิ่งที่แต่ละคนสะสมมาเนี่ยนะคะไม่ได้สูญหายเลยค่ะถ้าเข้าใจลักษณะของจิต ซึ่งเป็นนามธรรมมีจริงๆขณะนี้นะคะจะเห็นได้ว่าหลังจากเห็นแล้วเนี่ยค่ะใครบังคับไม่ให้ติดข้องในสิ่งที่เห็นหรือว่าถ้าเกิดความขุ่นเคืองไม่พอใจนะคะเห็นแล้วไม่พอใจ ใครไปบังคับ ไม่ให้เกิดความไม่พอใจ หรือว่าใครบังคับให้เกิดไม่มีใครสักคนซึ่งจะทำได้นะคะแต่การสะสมทั้งหมดนะคะก็แล้วแต่ว่าสะสมอัธยาศัยอย่างไรมามาก บางคนก็เป็นคนขี้หงุดหงิดนะคะ ตื่นมาเนี่ยไม่มีความสุขค่ะ ก็น่าสงสารนะคะทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูดีเนี่ยแต่คนนั้นก็ไม่มีความสุขเลยสะสมมาที่จะหงุดหงิดสะสมมาที่จะเกิดโทสะสะสมมาที่จะ ขุ่นใจไปหมดเลยไม่ว่าเห็นอะไรใครก็ช่วยไม่ได้เพราะเหตุว่าสะสมมาที่สภาพนั้นจะเกิดเพราะฉะนั้นให้ทราบว่านะคะการเกิดดับสืบต่อของจิตนะคะไม่ได้มีแต่เฉพาะในชาตินี้ชาติเดียว ไม่ว่าชาติไหนที่มีจิตเกิดขึ้นระหว่างที่มีชีวิตอยู่ในชาตินั้นจะมีกุศลอกุศลมากเท่าไหร่สะสมทั้งหมดปรุงแต่งพร้อมที่จะให้เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยอย่างนั้น สัตว์ที่น่ารักก็มีใช่ไหมคะสัตว์ที่ดุก็มี อัธยาศัยอย่างนี้ใครสร้าง ก็ต้องสะสมมาแม้เป็นปลาด้วยกันนะคะ ปลาบางตัวถ้าสังเกตนะคะช่วยเหลือปลาตัวอื่นที่พิการ แต่ขณะที่ปลาตัวอื่นก็ไม่ได้ช่วย เพราะฉะนั้นนั่นคือสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นไปตามการสะสม ยิ่งเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะก็มีการสะสมที่ประมวลมาที่จะกระทำกิจต่างๆเนี่ยมากกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นก็จะเห็นพฤติกรรมของแต่ละคนในแต่ละวันได้นะคะเป็นไปตามการสะสมทั้งสิ้น ให้ทราบว่าจิตเนี่ยค่ะเป็นธรรมะซึ่งไม่มีใครสามารถจะทำลายได้ นอกจากปัญญา ที่เป็นปัญญาที่ได้บรรลุถึงการดับกิเลสแล้วนะคะ แล้วก็จิตขณะสุดท้ายของพระอรหันต์ไม่มีปัจจัยที่จะทำให้มีจิตเกิดต่อไปได้อีกเลย ไม่มีนามธรรม ไม่มี รูปธรรมที่จะเกิดเพราะจิตที่ปราศจากกิเลสแล้ว แต่ว่าตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่นะคะ จากโลกนี้ไปเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยแน่นอนค่ะ ช้าหรือเร็วก็ไม่รู้ ทุกอย่างในชาตินี้ซึ่งเกิดดับสืบต่อนะคะ ก็ติดตามไปด้วย แล้วแต่ว่าจะไปเป็นบุคคลไหนก็ยังมีอัธยาศัยที่ต่างๆ